พูดถึงว่าสิ่งที่เราจะทำดีถวายเป็นปิตุบูชาแก่พ่อครูสมณโพธิรักษ์ในกาลนี้นะคะก็คิดว่าในขณะที่พ่อนั้นป่วยหนัก แล้วไม่ทราบวันไหนที่จะละสังขารไปเพื่อที่จะจุติขึ้นปางใหม่นะคะ ในฐานะที่ลูกคนหนึ่งก็มีความรู้สึกว่าเราต้องมีหน้าที่ทำตามในสิ่งที่พ่อสอนค่ะ พ่อสอนให้เรา ทำอะไรละที่เป็นปัจจุบันธรรมสิ่งที่ อาใบฟ้าได้ตระหนักชัดเจนเมื่อไม่นานมานี้นะคะก็คือพ่อได้พูดว่า ให้ไปช่วยตั้ม หามอาตมาไปช่วยตั้มด้วยตรงนี้ค่ะเป็นแรงบันดาลใจที่สูงส่งมากนะคะ ของอาใบฟ้าและก็พี่น้องอีกร่วม10 กว่าคนค่ะที่เรายินดีเต็มใจที่จะปฏิบัติตามที่พ่อครูได้ดำริเพราะเมื่อพ่อป่วยและลูกเหล่านี้แข็งแรงในระดับหนึ่งเราก็ไปทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะคะเราก็เลยมุ่งตรงไปที่สันติอโศกแล้วก็ต่อไปที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์นะคะซึ่งเป็นการชุมนุมของคปท.ซึ่งเป็นแกนนำหลักโดยมีตั้ม นะคะเป็นแกนนำหลักอยู่ที่นั่นนะคะนอกจากนั้นก็มีตัวแทนจากกองทัพธรรมซึ่งได้รับความวางใจจากพ่อครูนะให้เป็นเหมือนกับแม่ทัพของกองทัพธรรมนั่นก็คืออาจารย์หมอเขียวนะคะและแพทย์วิธีธรรมกองทัพธรรมเราก็ไปเป็นมวลให้มีความ อบอุ่นพรั่งพร้อมกันมากขึ้นค่ะ เราก็มีความยินดีเต็มใจแม้จะต้องตั้งตนอยู่ความลำบากมากสิ่งที่เป็นปัญหาอุปสรรคมากก็คืออากาศที่ร้อนมากนะคะ แต่ก็เราก็ผ่านมาได้ดีค่ะและในเวลานี้เราก็โชคดีอีกที่เราตัดสินใจถูกนะคะที่เราอาจจะต้องทิ้งการชุมนุมชั่วคราวเพียงแค่ประมาณ2 สัปดาห์เพื่อที่จะมาร่วมงานปลุกเสก มาร่วมงานปลุกเสกเพื่ออะไรก็เพื่อที่จะเพิ่มในเรื่องของสมาธิของพวกเรานะคะ อัดพลังกุศลจากงานนี้และก็เพิ่มโลกวิทูเพื่อเราจะได้ใช้พลังแห่งธรรมะตรงนี้พลังโลกุตตรธรรมนั้นไปกอบกู้ชาติบ้านเมืองไป save อย่างที่เป็นหัวใจของคปท.ตอนนี้คือ save ความยุติธรรมของบ้านเมืองเราไป save ประเทศไทยเพราะขณะนี้ปัญหาเกิดขึ้นมันงอกเงยมาจากมากมายเลยจากนักโทษชายที่ชื่อว่าทักษิณชินวัตรค่ะ และนอกจากนั้นงานเพื่อฟ้าดินก็เราก็จะได้มา มีกิจกรรมร่วมในการเพื่อฟ้าเพื่อดินนะคะ เป็นเรื่องของกสิกรรมไร้สารพิษซึ่งพ่อครูได้ให้สโลกธรรมที่ ถือว่าเป็นอมตะเลยนะคือคนฉลาดสร้างอาหาร คนเชื่อช้าสามานสร้างอาวุธค่ะนะคะและขณะที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์นั้น แม้จะมีพื้นที่อยู่กลางเมือง มีพื้นที่ที่ไม่กว้างนัก แต่ก็มีนะคะมีการปลูกค่ะนะคะเรากำลังนะคะทางทีมอาจารย์หมอเขียวค่ะได้เริ่มเราปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารเท่าที่จะปลูกได้นะคะตามข้อจำกัดที่เรามีอยู่มีผักคอนโด มีผักในกระสอบ ถุงปุ๋ยอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งถ้าพี่น้อง ไปในระยะต่อไปเนี่ยก็คงจะเห็นพืชพันธุ์ธัญญาหารอยู่ที่นั่นละค่ะ ค่ะ